รถเกี่ยวยันมา จี ซี นะครับ สี่สี่ศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะลงเกี่ยวนะครับ ผมทุกครั้งของรถนะ ควรจะเปิดเช็คระบบนะครับ ผมอย่างแรกนะครับ เราก็ดูจุดลำเลียงนะครับ คือนี่คือ อ่าเขาเรียกว่าดูโซ่นะให้อยู่ในโซ่ แล้วก็ตัวเปิดเปิดดันขึ้นไปตรงๆ อันนี้เปิดตะแกรงขึ้นไปนะครับ เปิดอย่างนี้ นี่คือระบบตู้นวดนี่ระบบโซ่นะครับ เปิดฝาออกมานะครับ นะฝามาเปิดวางไว้นะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งจุดที่สองแล้วเปิดให้หมดนะ เปิดให้หมดเลยนะครับ คู่มือสายพานนะครับ ย้ำนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เรากลับหัวให้ดูดี นะฮะจะมีสายพานอยู่ที่คู่มือนะครับ ผม นะจะมีตัวเลขเป็นภาษาอังกฤษแล้วตามด้วยตัวเลขนะครับ อย่างเช่น เอส ซี เจ็ดเก้า อย่างเงี้ยครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ผมแล้วคู่มือแล้วสามารถบอกชื่อรุ่นได้ตรงนี้อีกด้วยนะครับ มีบอกหมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือคู่มือฝาที่สองนะครับ ฝาที่สามเป็นฝาถังน้ำมันนะครับผมนะ อ๋อฝาฝาที่สามคือฝาหลังนี้ ฝานี้นะครับ ฝาตัวระบบสับฟางนะครับอันนี้ผมจัดยาวๆเลยนะ เพราะว่ายังไงอันนี้คือฝาถังน้ำมันนะครับ ผมแล้วเปิดออกมา อันนี้คือเช็คระบบทั้งหมดนะครับ ว่าเดี๋ยวเช็คระบบทำงานทั้งหมดนะทำงานไหมนะครับหนึ่งก็คือเราต้องดูว่าระบบสายพานลำเลียงทำงานหมดไหมนะครับ ผมนี่คือสิ่งสำคัญ วันนี้ผม จะสอนเปิดก่อนนะครับ อันนี้คือเขาเรียกโซ่นะครับ โซ่ลำเลียงนะครับ โซ่ลำเลียงอ่ะซูมมาจะมีสองตัวนะครับ ตัวนี้หัวสีแดง หัวที่หนึ่งนะครับ ให้เราดึงปลดสลักนะครับ อ่ะอยู่ไหนว่าลืมนะ อ๋อกดลงกดลงผิดกดลง กดลงไปนะครับ อันนี้ดึงข้างอันนี้ดึงข้างหลัง ดึงข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเปิดออกแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถเปิดได้นะครับ เราต้องกดสายพานตรงนี้ก่อนนะครับนี่สายพานตรงนี้ เจ้าวะสายพานบอก เออไม่ให้เป็นสายพาน อ๋อเปิดสายพานตรงนี้นี่กดสายพานตรงนี้ก่อนนะเห็นไหมกดตรงนี้โดยการใช้นี่ดึงลงไปอย่างนี้นะ กดลงไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ปลดออกนี่นะครับ ถ้าจำไม่ได้แนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะแล้วคู่มือจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เปิดออกมา เปิดได้ป่ะไม่ได้อ๋อนี่อีกเส้นหนึ่งอ่ะเอาแบบบ้านๆไปเลยนะครับ <laughs> ผมก็ลืมบ้างเหมือนกัน อ่าตัวนี้นี่เห็นขยงนี่ไหมนี่ขยงตรงนี้ดูใกล้ๆเห็นไหม ไอ้ลูกนี้ปลดลง ปลดลงนี้นะ สายพานก็หลุดออกไปใช่ไหมเวลาใส่เข้าเราก็ดันลูกรอกขึ้นแล้วก็ อันนี้คือวิธีการใส่ดูวิธีการถอดนะนี่ก็คือ ดันขึ้นไปล็อกตึง แล้วปลดลงมานะครับผมเราก็สามารถปลดสายพานตัวนี้ออกได้นะครับ ตรงนี้เป็นระบบสายพานนะถ้าจำไม่ได้ก่อนถอดแนะนำว่าให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะ เราก็จะเปิดออกนะครับ เปิดออกมาเราก็ จะสามารถ service โซ่ได้นะครับผมแล้วเราก็ สามารถ service นี้ได้ service ตะแกรงได้นะครับผมนะเราสามารถดูได้ตรวจสอบทำความสะอาดหมุนดันขึ้นนะดันขึ้น นะครับแล้วก็จะมีตะแกรงเห็นตะแกรงสีดำๆไหมครับ เป็นตะแกรงสีดำๆนะครับวันนี้จะอธิบายละเอียดนิดนึงนะครับดึงขึ้นมาตรงๆนะครับดึงขึ้นมาตรงๆอย่างนี้เห็นไหม ดึงขึ้นมา ตรวจสอบตะแกรงนะครับพร้อมใช้งาน ตะแกรงเรา service แล้วเรียบร้อยไม่แตกไม่ขาดแล้วก็ดูข้างในตะแกรงทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะครับผม พัดลมพัดลมตัวนี้พัดลมที่สองนะครับผมตู้นวดนะเรียบร้อยตะแกรงนะครับ ช่องนี้คือช่องพัดลมทำงานนะครับ นี่คือช่องที่พัดลมทำงานนะครับผมนะ ตัวนี้คือตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับให้สังเกตนะครับคุณลูกค้าว่าตรงใดที่มีตัวหนังสือสีเหลืองๆเนี่ยครับแสดงว่าเราสามารถเปิดเข้าไปดูเรื่อง service ได้นะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้คือจุดสำคัญคือจุดที่ข้าวจะวิ่งไปนะครับเม็ดข้าวจะวิ่งไป เม็ดข้าววิ่งไปตรงไหนนะครับตรงจุดนั้นเราต้องดูแลนะครับอ่า เปิดตรงนี้มาปุ๊บเราจะเห็นนะข้างในเป็นเกลียว นะครับเป็นเกลียวตรงนี้ผมจะเรียกว่าท่อส่งข้าวที่หนึ่งนะครับท่อส่งข้าวที่หนึ่งจะเป็นเกลียวเข้าไปข้างในเนี่ยขึ้นไปที่ถังนะครับถ้าข้าวตรงนี้ออกมาแล้วมันจะเข้ามาที่เกลียวที่สองคือเกลียวตรงนี้ เกลียวตัวนี้จะต้องดูด้านหลังนะครับผมนะอ่ะ นี่คือผมสอนเปิดก่อนนะสอนเปิดก่อนนะนี่เปิดก่อนปึ๊บเปิดแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาเปิดด้านท้ายนะครับผม ขยับมาด้านท้ายนะครับผมจะไปช้าๆนะวันนี้จะเราเปิดตู้นวดแล้วนะครับเปิดตัวเมียแล้วเราไปเปิดตัวฝาครับดึงตรงนี้เข้าไป ดันไปแล้วดึงออกมานะครับ เห็นครับว่า เราเห็นด้านท้ายของเขาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวทำความสะอาดฟางข้าวออกมานี่นะครับออกมาด้านหลังหมดเลยนะครับผมนะ นี่คือฟางจะออกด้านนี้นะครับผม เราก็สามารถดูได้นะครับทำความสะอาดเดี๋ยวผมจะเปิดอย่างนี้นะครับไว้แล้วก็เดี๋ยวทดสอบการทำความสะอาดนะครับให้หมดทำงานทั้งหมดทั้งตัวย้ำนะครับเราต้องเปิดหลังจากการจะอยากต้องการเริ่มใช้งานต้องเปิดนะครับ นะ เราก็จะ ใส่ตะเราจะไม่ใส่ตะแกรง ไม่เป็นไรยาวเลยยาวเลยเราจะไม่ใส่ตะแกรงนะเราจะลองทดสอบโดยการปิดไปก่อนนะครับ ปิดตัวนี้ล็อกไปก่อนนะครับ นะฮะแล้วเราก็ใส่สายพานนะครับ
เฮ้ยถัง
อ่ะ เราดูครบต่อเนาะเราก็ใส่เข้ากับที่เดิมนะครับนะแล้วเราเปิดหมดแล้วตะแกรงเปิดหมดแล้วเราจะเช็คว่า ระบบทำงานของรถเนี่ยทำงานไหมนะครับเราก็ไปหนึ่งทำการสตาร์ทเครื่องนะครับขึ้นตู้นวดตัวเกี่ยวนะครับจากนั้นก็เร่งเครื่องนะครับ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันดันออกมาให้หมดผ่านช่องต่างๆที่เราปรับไว้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญก่อนลงนาทุกครั้งนะครับสำหรับรถเกี่ยวยันมานะครับอันนี้โอเคจบครับ